ลงจอดแบบนุ่มนวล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  เรียบร้อยลงมาได้เรียบร้อยแล้วเย้เค ตึกสูงๆแบบนี้ใช่เลยนักกีฬาได้เวลากระโดดแล้วกระโดดพุ่งทะยานเอาหน้าปากเข้าไปเลย โดดลง ดูนี่มันช่างสวยจุงเบยเฮ้ยกดผิด ไม่เป็นไร ลงใหม่ลงใหม่เฮ้ยเมื่อกี้กดผิดนึกว่ามันคืออะไร Facebook ตุลุงตุลุง ประจำเลย นุ่มนวลนุ่มนวลขอแบบเน้นๆแบบซอฟๆเลย เอา ยังไม่เลิก Facebook เอายัง เก็บล่ม เอา แน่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  ผมได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าการที่ช่วยโลกนั้นมันไม่ใช่งานของเราเลยผมได้ปืนนี่แหละมันช่าง โหดเยี่ยงนัก ลงไปนอนลงไปนอน สามสาม ลงไปนอนเมื่อกี้ลืมบทเรื่อง Facebook ลง เหยียบเหยียบ โอเค แค่ละไปอ่ะ นี่รีวิว SMG คู่ เรียบร้อย ลัวลัวลัวนอนหมดนอนหมด ติดดาวแล้วติดดาวแล้วเยสเค พวกโจรอยู่ไหนตำรวจจะไปจับให้หมดเลย โจรนั้นจะปราศจากทุยปราศจากผู้ร้ายในเมืองถ้ามีผมอยู่นะถ้ามีผมอยู่ สละยานถึงบ้านแล้วโอ้ยถึงบ้านสักทีไปเอารถแรงของเรากันเถอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ประเทศนี้เขา สายไฟเขาใส่กันอย่างนี้เหรอ โอ้โหแม่งมุดใต้บันไดเลยสาด ผมอยากจะบอกว่า รถคันนี้มันก็บวกได้นะ เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเลย นี่ หมดแถบเอาคันนี้อีกเอ้ยบึ้ม นี่ผมใฝ่ฝันมานานแล้วการที่จะเหนือกว่ารถบรรทุก หรือว่ารถถังขยะ ครั้งนี้เราก็เหนือกว่าแล้วเย้ วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยล้มล้มโอ้ยตีลังกาโอ้ยสำออย นี่เขาเรียกว่าไถ่เงินประกันชีวิต เป็นการไถ่เงินประกันชีวิตที่ดีนะ โอ้ยล้มโอ้ยโดนรถชนโอ้ยได้ 2,000 เลยอ่ะ โอ้ยล้มล้ม โอ้ยลมเดี๋ยวโอ้ยได้เงินน่ะ หวีได้เงินเยอะด้วย ประกันชีวิตที่นี่โอ้ยได้เงินเยอะโอ้800แล้วโอ้ รวยแน่ๆโอ้ยลม โอ้ย 4,000 เลยอ่ะโอ้ย สำออยสำออยโอ้ยปิว 3,503 บาท ประโยคนี้เป็นประโยคที่กูเกลียดที่สุดเลยทุกๆภารกิจอะนะ ผมยังไม่รู้เลยว่าที่นี่เขาบริการอะไรนะ จะลองเข้าไปตรวจสอบดูบ้าง ตั้งแต่ผ่านแรกมายังไม่ได้เข้าไปเลย โอ้โห500อ่ะ อ๋อเปลี่ยนทรงผมนี่เองงั้นแป๊บหนึ่ง บวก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 นี่ แพ้ ถึงเราไม่แพ้เราก็ดีใจเอาแม่งลอยเลยสัตว์ เดี๋ยว <laughs> บักสาด เดี๋ยวงานนี้ต้องมีแก้แค้นแหละ ร้องก็อยู่นั่นแหละมึงจะไปไหนได้มึงหนีกูไม่รอดหรอกวันนี้เอา
โอ้ย
<laughs>
เอานิวโดไปตีรถเลย
จอแดง รอบสอง คันนี้กูเก็บไว้เพื่อมึงโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวมึงเจอกู
ไม่ว่า เราอยากเห็น
เดี๋ยวมึงได้เห็นแน่ มึงรออุ้ย ข้างๆกูเลย กูกลับไปเอาโอ้
พยายามเลยทำทุกอย่างก็ขัดขวาง
ตำรวจแม่งก็เลงกูอีก
บินจริง
มึงรอกูอยู่นั่นแหละ
เยสถ้ากูฆ่ารักได้แม่งชัดดาวสัส
เฮ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ โอเคออกได้ละ ม
มันรึถคุณนะ
ง มึง
รถคุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
มึงจะหนีไปไหน
โอ้ พี่รถ เอา
มึงต้องตาย
ไม่พี่
วันนี้มึงต้องตาย
ทะลุแมป ใจเย็นทะลุแมปแล้วพี่
ชัดดาว เอาแม่งไม่ตายเอาแม่ง regen มึง regen
เขาไปหลบหลังร้านเลย หลังร้านเออสบายยิงไม่โดนเนี่ย
ตามเข้า
ก็ไปถึงร้านแล้ว บิน ตัวเยอะเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ย
โอ้ ระเบิดโอ้
ยิงขาล้านเนี่ย
มึงรอกูก่อน กระสุนหมด โอ้ย โอ้นอนโอ้ยง่วง มึง
เกียร์มันรถแท้ โอ้ตู้มันยิงแหลกเลย ทำไงดีวะมันยิงแบบไม่มีแบบไม่มี ตู้ เรื่อยๆ
ตายเถอะเยี่ยม
ตาย
ชัดดาว
ยิงแค่ดึง
คือกูไอสัตว์ เอ้ยโอเคมาละ ความสุขคนไทยเป็นงี้แหละคือเอารถถังออกมาจากบ้านแม่งติด5 ดาวเลย
เนี่ยโกงสัตว์
ใครโกง
แม่งเวลไหนวะ
มันเอามาให้กูเอง เอา
กูเวลไหนวะ
กูไม่บอก
แม่งต้องมากกว่านี้มั้ง
ไอสัตว์พอเล่น
ถึงจะยิงรถถังสแต็กเข้าวะ ก่อนทำไงกูถึงจะยิงรถถังสแต็กเข้า
มึงยิงให้ตายยังไงก็ยิงไม่เข้าหรอก ขอเอาถังคันนี้ก็แล้วกัน อะไรเล่นออนไลน์แล้วรถถังที่เก็บไว้แม่งหายอ่ะ กูเก็บเข้าบ้านใหม่ก็ได้ จะได้ใช้ได้เรื่อยๆโอ้ ยิงกูระยะไกลเลยเดี๋ยวไม่โดนครับ
เหมือนยิงมันเลือดมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ รู้เลยกูอยู่ไหน
นี่กูรู้สึกว่ารถกูเพิ่มมา กูไปแล้ว ไปแบบสุดชีวิต โอ้ ยังไงมันก็ยิงกูไม่โดน ทำไมมันชอบดีตัดหน้ากูเลยวะ
45 40
โอ้รถถัง เต็มตีน ของฟรี <laughs> ของฟรี ต้องไปล้างแค้นมึง กูยิงพวกกวนใจก่อน
ก็มาดิ
เดี๋ยวกูไปมึงรอกูอยู่นั่นแหละ ไอ้มันไปหลังกูตอนไหนวะ อ๋อมัน
ตาย
เอา ตาย <laughs> อีกแล้วเหรอ
เอาไปเหี้ยคนล้มต้องเหยียบซ้ำ
<laughs> อย่า แม่งมันเอารถถังมาขับเลยเว้ย
เดี๋ยวรถถังแล้วกูจะเอาอะไรแดงละ ไป
โอ้โอ้โอ้อ่ะมึงไม่ยิงให้กูตกสะพานเลยล่ะ เอาสนุกสนุกเอา หมุนกูหมุนได้รอบสองรอบมันอ่ะเหยียบเหยียบ
เหยียบยิง ยิงแล้วก็เหยียบ ยิงโอ้
เมือง จอแดงครั้งที่199
ไปเกิดไหนละอู้ไปเกิดนู่นไปเหยียบซ้ำ
โอ้ ไปไกลอยู่เว้ย แต่แม่งพอกูเกิดมาตำรวจแม่งก็ไล่กูเลยนะกระสุนลอยมาละ เอาละเอาละเอาละกระสุนนะ โกยตีนมา มันมาแล้ว มันมาแล้วอุ้ยเฉียดกกหูอู้ อู้ อู้ อู้
บินทุกลาย
มึงอยู่ไหนออกมา มึงออกมา มึงออกมา กูถามจริงเถอะมันสะกิดอะไรบ้าง
ไม่เข้า มันยิงไม่เข้าเลย
ไม่ยิงเพื่ออะไร เย่
กูพัง
ชัดดาว
ทำไมรถกูพัง
เอ้ยเอ้ยหอ สอยมันสอยมัน
ทำไมหน้าจอมันกระตุกกระตุกอย่างนี้
คนล้ม
ตุ้มตุ้มตุ้ม
คนล้ม ยิงซ้ำยิงซ้ำ
เยี่ยม
คนล้มคนล้มยิงซ้ำแก้แขนแก้แขน
เข้าไป
คนล้มเหยียบซ้ำโอ้ยข้างๆกูแม่งเกะกะสัตว์เลย
เหนื่อยวะ เหนื่อยเล่นละ สรุปกูมาคออุ๊บเพื่ออะไรวะ
อ้าวมันเกิดแล้วไล่มันยิงมัน
แม่งอยู่ไหนวะ จองร้านจองฝั่งนั้นมากเลย เอาไงดีวะ หาซอกตึก
ซอกตึก
ใช่เลย เอาซอกตึกแม่งปีนเข้ามาไม่ได้
แต่กระสุนปืนยังไปถึง
บิน บินบินบินกันโลบินทั่วหน้า
พุ่งทะยานเปรมไคเซอร์
ไม่ให้ได้เดินเลย บิน ทั่วหน้า เอาตายอ่ะตาย
Double kill เยี่ยมเยี่ยม
เหี้ย
เยี่ยมโอ้โหแค่
เฮ้ยลูกกระสุนนี่ทรายอ่ะ
ตีตำรวจจะ4 ดาวแล้วจงภูมิใจไว้ ยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำ
บินหนึ่งบินสองบินบินบินกันเข้าไป
เอ้ยเกะกะเว้ย เกะกะเว้ยหลบทางให้พี่กูนอน <laughs> ยิงต่อ
ตุ้ม
เอาไว้
บิน ตลบ
โอ้ยสนุกโอ้ย
นี่เกิดข้างๆร้านปืนเลย
อุ้ยมันเกิดใกล้ๆกู
คือเกิดไหนวะนั่น ไม่ใช่เกิดโรงพยาบาลอีกแล้วนะ โรงพยาบาลอีกแล้วอ่ะ
รอกูอยู่นั่นแหละกูกำลังเดินทางไป รอกูอยู่ coming soon
ตอนนี้รถที่อะไรก็ได้ไปเลยด่วน โอ้ยไม่มีมอไซค์ไม่ไปไม่ทันเอ้ยหนีได้รถนี้หนีได้ รถนี้ไหว
ไอ้สารแม่งไปอย่างไว
ว้าว
โอ้โหแม่งลิฟต์แล้ว
วิธีเดียวที่กูจะ กูลงทะเลดีไหมวะ
<laughs> เดี๋ยวอย่าให้ติด2 ดาว
กูลงน้ำละบาย